สวัสดีครับผม <coughs> มาติดตามน้ำท่วมครับผมในหมู่บ้าน นี่ครับผมรอบบ่าย รอบบ่ายก็มาประมาณนี้นะครับผม เริ่มไหลเข้ามาข้ามถนนมาแล้ว <coughs> ก็ไหลจากตรงนี้ก็ น่าจะปะทะกับด้านหลังนะ ด้านหลังก็ไหลเข้ามาอันนี้ก็ไหลไป ก็ <laughs> จบ นี่ครับผม น้ำก็ประมาณนี้เลยครับผม เข้าเออเต็มไปแล้วครับผมเข้าบ้าน เขาออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดแล้วครับผม ท่วมหมดแล้ว ยังไงก็อยู่ไม่ได้ครับในบ้านก็อยู่ไม่ได้ ถ้า มันยังไหลแรงแบบนี้นะ ยังไงก็ขึ้นถึง คืนนี้ก็น่าจะถึงนะครับผม เพราะมันไหลแรงอยู่นะครับผม ไหลแรงมากๆเลย มาแรง น้ำมันไหลมาจากทางคลอง แล้วทาง ถ้า ถ้าทางบ่อปลาล้นมาอีกนะหนักกว่าเก่าอีกครับผมมาเร็วได้แค่ อันนี้แค่มี ของบ่อปลาของนั่นก็ไม่แตกนะ นี่ครับผมพื้นน้ำ ไหลเข้ามาแรงมากครับผม ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แต่ปลาเยอะมากเลยครับผมปลานิล ปลานิลปลาอะไรตัวใหญ่กันนะครับผม น่าจะหลุดมาจาก บ่อปลา บ่อปลาน่าจะหลุดมา นี่ครับผม พื้นที่ก็มีแต่เหมือนเป็นทะเลไปแล้ว อืมไม่มีอะไร ไปไหนไม่ได้นะปลากระโดดเล่นน้ำเต็มเลยครับ ท่วมหมดแล้วครับผม บ้านในในท่วมเยอะกว่านี้ครับผม บ้านในในแบบขึ้นเยอะมากเลย นี่ครับบริเวณรอบๆ เดี๋ยววันหลังเข้าเดินเข้าไปถ่ายแบบข้างในหมู่บ้านจะเข้าได้แต่แต่ต้องนั่งเรือถ้าเข้าไปต้องพายเรือเข้าไป ถ้าเดินเข้าไปไม่น่าจะเดินไปได้ครับผมมันลึกมาก จากเป็นพื้นดินนะครับผมเป็นแม่น้ำอะไรอย่างนี้ ก็ท่วมใหม่ๆก็ยังทำใจไม่ได้แล้วครับผมว่า เราเคยอยู่บ้านเราเนาะแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งต้องต้องไปอยู่ข้างนอกนู้นที่เขาเตรียมไว้ให้ เพราะผมก็ต้องออกไปเพราะว่าบ้านผมก็ไม่น่าจะนอนได้แล้วครับผม ผมก็ต้องออกไปข้างนอกนู้นอยู่ตรงหน้าถนน พวกรถนี่ก็ต้องทยอยออกไปทีละ ทีละคันนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นสูง ถ้าน้ำมันไหลมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม มันขึ้นสูงมากเลย ไหลเขาแบบ เร็วมาก นะครับผม เขาก็เอารถ อันนั้นของพวกผู้ใหญ่อบตนะครับผมเขาก็ไปช่วย บ้านที่ขนของของเยอะๆแบบขน เขาก็เอาคนไปช่วยกันนะครับผม ของผมผมก็ ผมเตรียมเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงครับผมตั้งแต่เขาประกาศนะ ผมก็เตรียมเก็บ ทีละนิดทีละหน่อย ลูกหลานด้วยแล้วก็ลูกด้วยช่วยกันเก็บ เอาโต๊ะเอาโต๊ะมาเทิร์นของนี่ก็ไม่พ้นนะครับผมถ้ามันขึ้นมันขึ้นสูงแบบ เลยโต๊ะที่เอาไปเทิร์นของนี่ครับผม แต่มันก็ทำยังไงได้มันทำได้แค่นี้นะ ก็ต้องทำใจ ของอะไรมันจะเสียหายมันก็ มันก็ต้องปล่อยนะ มันไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วจริงๆ มันก็เอาไว้ได้แค่นี้ นี่คือน้ำ ทำใจแล้วก็ทำใจ ตอนแรกๆก็ยัง ยังรับไม่ได้นะแล้วก็อีกประมาณ สามสี่ วันแล้วก็อยู่ตัว เดี๋ยวก็อยู่กับมันได้ จะมานานเหมือนปีที่แล้วไหมเนาะ ปีที่แล้วนี่อยู่ข้างนอกก็สองเดือนกว่าครับผม สองเดือนกว่ากว่าจะเข้าบ้านได้เข้ามาเก็บกวาดล้างบ้าน สองปีนี่นะที่ท่วมติดต่อกัน ปีก่อนๆนู้นไม่ไม่ท่วมแบบนี้ มาแบบแป๊บเดียวแต่ไม่ไม่ไม่มีน้ำมาแบบนี้ ปีที่แล้วกับปีนี้น้ำมาเร็ว แต่ปีนี้ท่วมท่วมเร็วกว่าปีที่แล้ว นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมสถานการณ์น้ำท่วมในหมู่บ้านนะครับผม ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็ จะอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ครับผมประมาณนี้ของวันวันนี้วันบ่ายช่วงบ่ายๆนะครับผม ก็มาเยอะมาเร็วครับผม คืนนี้ก็ยังไงก็ปิดอยู่แล้วครับผม <coughs> ดูมันไหลแรงมากเลย โอ้ดูลูกปลามาเป็นแถวแล้วครับผม มาเป็นหางว่าวเลย ลูกคอกนะครับผมลูกปลาลูกคอก โอ้เต็ม ว่ายไปเต็มมาเป็นฝูงเลย <coughs> มีลูกปลาครับผม เป็นฝูงเลย เดี๋ยวลูกปลาทั้งนั้นเลย อืมมันเข้ามันมันเข้าในโขดหิน นี่ครับผม สถานการณ์น้ำท่วม หมู่บ้านหนองตะมี ไม่มีใครอยู่ในบ้านสักคนเลยครับผม เพราะมันอยู่ไม่ได้แล้วครับผมน้ำมันท่วมข้างในมีคนอยู่ข้างนอก <coughs> สถานการณ์ก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยว ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม